วันนี้เราจะมาเล่นเปียโนชายกันนะครับ มาดูกันเลยครับ อันนี้นะฮะเพื่อนใบหม่อนที่โรงเรียนนะฮะ ไม่ใช่หรอกฮะพี่ฮะอันนี้ผมนะฮะ อันนี้พี่ของแท้เลยนะฮะ ส่วนอันนี้คนรักนะฮะ ไปฮะเล่นนะ ดูกันครับผมจะเล่นได้สักเท่าไหร่ เล่นอะไรดีอ่ะ ต้องมาเล่นอะไร แล้ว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  ตายเปิด ไม่มีคนรักอยู่ผมก็รู้สึกสลดใจ ไม่รู้จะแคสดีเปล่า ยอมไม่ได้ไปกันเลย
มันเนี่ยนะตุ๋ยตูดผู้ชายด้วยกันตุ๋ยเสร็จแล้วมันก็ฆ่าเชือดคอตุ๋ยเสร็จแล้วมันก็ฆ่าเชือดคอ เฮ้ยคดีนี้ฉันเคยได้ยินนะไอ้นี่มันเป็นโรคจิตนะมันชอบมันชอบมีอะไรกับผู้ชายการตุ๋ยตูด
ส่วนเรื่อง Minecraft กับ Terraria ก็ไว้ก่อนนะเดี๋ยวเล่นนะ ประมาณ น่าจะอาทิตย์หน้ามั้งฮะไม่ค่อยมีเวลา ไปเลย
มันไปมาประมาณยี่สิบวัด แต่ตอนนี้มันก็ผันตัวไปเปลี่ยนอาชีพเข้าแก๊งพวกค้ามนุษย์ด้วยกันมันแฝงตัวอยู่ในแก๊งพวกค้ามนุษย์แฝงตัวอยู่ในแก๊งค้ามนุษย์ หัวโล้น หน้าออกโรคจิต
โอ้กดผิดเลย ก็มาเลยนะฮะโอ้โห สถิติ นี่นี่นี่มาเล่นเพลงนี้ดีกว่า เร็วสุดยอด ยังไม่สุดยอดหรอกฮะมีอันนึงเร็วกว่าเยอะ มือแบบ The Flash เลยนะอุ๊ย The Flash กดผิด ไม่เป็นไรเพลงเพลงไหนดี เนี่ยเราต้องมาเล่นเพลงนี้ นี่ ตึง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 โอ้ยร้องบัวไปเลยสัส
ใช่ค่ะ แล้วรู้ได้ยังไงคะว่ามันจะมามาโอ้โห
ตึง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 
ไปซื้อของมา
เล่นกันใหม่ นี่เราต้องมาเล่นเพลงนี้ เพื่อนอีกคนหนึ่งก็เล่นเซียนมากเลยนะ เขาชื่อว่า ว่าไทก้านะฮะ เป็นระดับที่มาสายเกือบ ของห้องเลยนะฮะ อย่ามาถามนะฮะ ผมอยู่ปอะไรปสามฮะ บอกแค่นี้คลิปเดียวนะฮะ ไม่บอกคลิปอื่นแล้วนะฮะ ขี้เกียจบอกอะคุย ไม่กดมั่วเลยอะ โอ้ my god กดมาได้ไงวะเนี่ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก็ อะไรดี โอ้ย เราต้องไปเล่นคานอน เพื่อเปิดเสียงดังๆ ไอ้ พีเล่นละ ถ้าดังเกินไปท่านผู้ชมก็ลดเสียงเองนะฮะเพราะผมลดไม่ได้แล้ว ไม่น่าพูดเลย ไม่เป็นไรเราสามสองหนึ่งเออ ตื้อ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  ตื้อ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  ตื้อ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  ตื้อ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 
ไม่มีความชอบใดๆทั้งสิ้นดังนั้นต่อจากนี้ไปตั้งใจดูเลยนะครับว่าเทคนิคที่ผมจะบอกว่า
ตื้อตื้อ
แล้วคุณแล้วเนี่ย
ตื้อตื้อ ตึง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 
ความพิเศษ
ตึงตึงตึง
ช่นยกหม้อข้าวขนาดยี่สิบเซนติเมตร
เออเฮล
เชื้อแบคทีเรีย เพราะกระทะเป็นตัวที่สะสมเชื้อโรคมาก ถ้าคุณจะทอดแบบไม่ใช้น้ำมันกระทะโคเรคินช่วยได้ก็ต้องขอบอกเลยเมื่อผมมีโคเรคินผมไม่ต้องใช้น้ำมันอีกต่อไปเลยนะครับที่ผมทำเนี่ยก็คือกระทะผมที่
ตึง ตึงตึงตึง ตึงตึงตึง
จะไม่มีอะไรติดกระทะโดยเด็ดขาดกระทะโคเรคินทำความสะอาดง่ายมากครับเพียงแค่หยิบขึ้นมาสำหรับผ้ากระดาษมาเช็ด
ตึง ตึง ตึงตึงตึง ตึงตึง ตึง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 
ไม่ต้องใช้กระชังแค่ครั้งเดียว ลื่นปรื๊ดเลย กระทะโคเรคินมันเข้ากระทะ แต่ต้องขอบอกเลยว่าราคานี้ก็อยู่ที่ประมาณใบละ หนึ่งหมื่นห้าพันบาท
มาด้วย
ถ้าคุณดูอยู่นะถ้าคุณโทรเข้ามาตอนนี้เลยนะ
ลิตเติ้ลสตาร์บ้าง
ราคาพิเศษมากครับ สามพันสามร้อย บาท ไม่พอแค่นั้นครับ ถ้าโทรมาภายในห้านาทีนี้
ควรซื้อเพลงอะไรอ่ะ
คุณจะได้รับสิทธิพิเศษนะครับ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งฟรี
เอือช้ำช้าไป มาฮะเดี๋ยวผมจะมาเล่นเพลงเร็วให้ดู
ศูนย์สอง สามศูนย์ห้า
แต่ไม่เร็วเท่าไหร่หรอก
หกหกหกวันนี้ขอบอกเลยนะครับว่ากระทะนี้
เดี๋ยวดูนะฮะ แล้วเพลงช้าแล้วก็เพลงเร็วเลย ด้วยเลื่อนนั้นเมื่อยมือ เดี๋ยวฮะขอเช็คก่อน น่ารักลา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 
โคโค่แบงค์น้ำมะพร้าวแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์หนึ่งขวดเท่ากับหนึ่งลูกครึ่งโคเลสเตอรอลสูง
มือฮะผมจะเล่นให้ดู
หนึ่งลูกครึ่ง
มา เพลงเอ็ดดี้ก่อนเลยเนาะ
โฉมใหม่เพิ่มผลการร้อยสิบเปอร์เซ็นต์เอาใจเขา
นี่ฮะต้องไปกดที่ เออ แค่ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมไม่นานแล้วนะเอ้ยแค่สิบนาที แค่หนึ่งนาที ยังไม่ได้ยังสัญญายังไม่เสร็จเลยนะนี่แหละฮะเร็วใช้ได้นะฮะ เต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  ไอเกมนี้ผมโหลดเมื่อวานเองนะฮะเลเวลสิบและโคตรเทพ พี่ผมโดดโหลดมาปีแค่เลเวลยี่สิบเก้าเองเดี๋ยวก็ตามทันแล้วพอเดียว
สนับสนุนโดยนมผง เอส ยี่สิบหก โกกูสโก
ระดับเซียนนะฮะ ไม่มีใครเสียเท่าฉันแล้ว
ลอรีเอทซูเปอร์เจนเทิลพลัส
โอ้โหเกือบไปละ ตึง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  ตึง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  เออ ไม่เป็นไรอีกเพลงหนึ่งนะฮะเพลงนี้อะ โอ้โห ไม่ต้อง มือผมนี่ล็อกเลยนะฮะ มือได้แทบจะเก่งไม่ได้เฮ้ยเก่งได้ตลอดเลยฮะ
ไม่เป็นไรพี่ไม่มีอะไรเล่นด้วยผมอยู่ที่ในครัว ไปกลับไปกันที่นู่น
นี่แหละ
อยู่ขนาดนี้ เป็นปัญหาองค์รัชทายาทคนเดียว
อือ
คำตอบ
ปีจะไปไหนเนี่ย โอ้ my god
อืม
อะไรเว้ย โหว่าเออก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีครับ